ผลักตกหน้าผา ลงไป
ไปเลยไป
ฉันไม่ตายเว้ย
นี่
ไอ้ ตรงนี้ไง โอ้โห นี่คือ roller coaster ของน้องซันนะคะ ไปไหนแล้วน่ะ สุดยอดเลยน้องซันเก่งอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยชอบอ่ะมีความแบบลอดเข้าไปในถ้ำแล้วน่ารักอ่ะ เก่งอ่ะใช้ redstone เป็นด้วย รถไฟลอดไปใต้น้ำสุดยอดมาก นี่ทำสถานีใกล้ๆกับตรงบ้านด้วย เย้ คราวนี้แบบ multiplayer อ้าวน้องซันหายไปไหน น้องซัน
ไปที่วง
น้องซันอย่าน้องซันกลับมาก่อน สวัสดี
ตื้ออายะเลย
เราเป็นดินน่ะต้องมัน
ตื้ออายะเลย
อย่าเพิ่งดิ
ตื้ออายะ
น้องซันวันนี้ น้องซัน น้องซันผลักตกหน้าผา ลงไป
ไปเลยไป
ฉันไม่ตายเว้ย
นี่
ไอ้ ไปไหนแล้วเอ้ อุ้ยอุ้ยเจ๋งอ่ะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะทำไมอะไรคือมีลาวาตรงนี้เฮ้ย เออ อุ้ยเจอพื้นที่สำหรับสร้างบ้านแล้วเฮ้ยดีมากเลยตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ฐานทัพลับน้องซันไม่หาไม่เจอแน่นอน ต้องน้องซันหาฉันไม่เจอหรอก
มาสร้าง
ฮะ รอขนาดนี้ไม่ได้ดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ไม่ต้องรู้เลย สิครับเออ
นี่เลยดีกว่า แล้วก็สร้างรถไฟไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง
ดูดู
ชึบอ่าสวยงาม เออก็สวยดีโอเค
เอ้ย
ไปแค่ต้องล็อก อืม
ที่อยู่ใน ในภูเขา
เอ้ยอย่าบอกดิ
ไม่ใช่เรื่อยๆเออวนกันไป
อ้าวน้องซันดูดิ เงาเราเป็นดินน่ะ ดิ โยโย โยโย่
แหวกแล้ว
นี่ตูโอเค มันเขายากมากเลย
ไฟกวาดหิมะ ฉันขับรถไฟกวาดหิมะ
จริงๆนะก็ดูคือกระจกอย่างนี้แล้วก็เอานี่ออกไปคือตรงนั้นนะ ก็เหลือนี่นะครั้งเดียว เนาะ ไม่วางไม่ได้ วางลง โอเค ก็โอเคแหละ เอาพันดู มันอยู่ข้างบน ดูสิ
มาที่บ้าน เธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้ไง
อยู่ชั้นสร้าง roller coaster
อ๋อนี่ไงเห็นน้องซันแล้ว หวัดดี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 โยโย่หวัดดีโอ้โห นี่คือ roller coaster ของน้องซันนะคะ ไปไหนแล้วน่ะ สุดยอดเลยน้องซันเก่งอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยชอบอ่ะมีความแบบลอกเข้าไปในถ้ำแล้วน่ารักอ่ะ เก่งอ่ะใช้ redstone เป็นด้วย รถไฟลอดไปใต้น้ำสุดยอดมาก นี่ทำสถานีใกล้ๆกับตรงบ้านด้วย บ้านอยู่ตรงนี้ ทำเป็นสถานีทำทำเป็นสถานีรถไฟน้องซัน เนี่ยสถานีรถไฟตรงเนี้ย
เอ้าเดี๋ยว อ๋ออยู่แล้ว
อยากให้ทุกคนเห็นน้องซันสร้างมากเลยเก่งอ่ะ
บ้านที่อยู่หรอก
ก็ดีพี่สร้างบ้านพี่อยู่น้องซันแล้ว เดี๋ยวพี่สร้างบ้านส่วนน้องซันสร้างรถไฟ โอเค ดีล
ว้าว
เอ๊ะใครเปิดเพลง อ๋อตกใจหมด เสียงมันคล้ายๆกับเสียงขุดมากเลยงง
เออใช่ต้องสร้างอุโมงค์ด้วย
ต่อไปก็จะเป็นประตูบ้านนะคะ ประตูบ้านเราเป็นแบบแบบนี้ดีกว่า
พี่จะสร้าง
เฮ้ย
พี่จะสร้างเอ่ออุโมงค์ให้ผมเนาะ
ใช่อยู่ด้วยกัน
ที่อยู่บนเขาเหรอ
บนเขาอะไรอยู่ข้างล่างเขา อยู่ตรงหน้าผาตรงนี้ ตรงนี้
นี่เหรอ
ตรงนี้อยู่นี่เห็นไหม เออเอาที่สบายใจเลย นี่ สร้างบ้านต่อก็ได้
อุโมงค์รถไฟไหม
รู้สึกว่าแค่ข้างหน้าก็ดูอลังการหรือเปล่า <laughs> แต่ข้างในมันลึกมากเลยมันเจ๋งสุดๆเลยอ่ะ
มือตื้อถือ เฮ้ย ทำไมอุโมงค์เหลือตื้อถือ
ก็ติดไฟสิจ้า อ๋อเราใส่สแนปเพิ่มดีกว่า จะได้แบบ
ที่อยู่ตรงนี้นี่เองใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่สิ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เออใช่ เออใช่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 ต้องเอารถไฟมา ต้องต่อรถรางรถไฟมา
ใช่ ต่อรถไฟมาตรงนี้ดิ
มาตรงนี้เหรอ
อืม
อุโมงค์เหรอ
ใช่อุโมงค์เฮ้ยขึ้นมาสิฟะโอเค
เอ้ยอ๋อต้องเออเฮ้ยเจอรางแล้ว I found a track
I found the track ไหนไปดูของน้องซันหน่อยสิ
ใกล้แล้วใกล้จะถึงนี่แล้ว
น้องซันไปไหนเนี่ย
อยู่นู่นแล้ว
ซันไปไหนเนี่ย
ฉันอยู่นี่
เห็นแต่ว่าน้องซันสร้างรถไฟไปไหนเนี่ย จ้าไปไหนอะจะต่อไปไหนอะ
ไปอุโมงค์ไง
อุโมงค์ไหน
บ้านของพี่
อยู่ตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้
นู่นเหรอ
เออตามมานี่น้องซันมั่วแล้วอยู่ตรงนี้เว้ยใช่ไงเดี๋ยวก่อนกลับกลับกลับมานี่ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ตรงตรงตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้น้องซันตามมาไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไปไหนเรามีอยู่แล้วทางรถไฟมีอยู่แล้วไม่ต้องตรงนี้ตรงนี้นี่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 
อ๋อ
ตามมาก่อนโอ้ยมันมีรางรถไฟอยู่ตรงบ้านอยู่แล้วน้องซันไม่ต้องสร้างน้องซันตรงนี้ไงอะไรเนี่ยเอ้ยมีต้นคริสต์มาส แล้วต้องมีบันไดขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวพี่สร้างอย่างนี้แหละนี่
อ๋อ
เนี่ย
เขาแล้ว
ขึ้นเขาไปไหนบ้านอยู่ตรงนี้โอ้ยก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ในเขาอยู่ข้างล่างขึ้นเขาไปไหนลงมาตรงนี้ไปไหนเนี่ยน้องซันตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงเขา
ตรงนั้นไง
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงเขา ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้บ้านอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้
ก
้
ก็นี่เหมือนกันเหรอ
เออแกไปผิดทางแล้วมัวแล้วกันทำอะไรเนี่ยตรงนี้เอออยู่นี่ข้างล่างนี่ตรงนี้นี่ไง
บ้านสะพานดีกว่า
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออไปสร้างสะพานเลยไปเข้าบ้านแป๊บนึงขอตกแต่งภายใน
ได้อ๋อเฮ้ยเออใช่เออ
เฮ้ยตรงนี้เสร็จแล้วลงไปแบบมีบันไดลงไปข้างล่างดีกว่าเฮ้ยเจ๋งเว้ยโอเคเราเริ่มได้ไอเดียผุดเข้ามาในหัวแล้ว
อะไรเนี่ย